วันนี้ดีกว่าข่าวได้ไงสูงไวๆเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ ไงละไปนั่นนะ โอ้
ไปใส่
ร้านยายหนู
ใหญ่เลยไปใส่
ใหญ่เลยหาเงินให้แม่เลยล่ะโอ้แบบน่ะ ฮะ
เอาเครื่องลงข้างหน้า
เออจะเอมีผู้ชายลืมผู้ถามอ่ะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เต ผู้สาว
ผู้สาววะผู้สาวอินเตอร์วีนภูเจ้าของบ่อยู่ไปเหยียดเทือนนะเมื่อกี้นี่ฮะ
โอ้ยน้ำตา
เออถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่ได้ทำหน่อย
โอ้ยตายใครบ้าง
เออ
จะสร้างอยู่เนาะ
แต่แพงนะ
ไม่ใช่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มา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 โอ้ฮากระตื่น
หากระตื่นนะลูกนะ
จักเดือนอะไรนี่
เดือนปลาย
เดือนไป
ตอนนอกลงกดได้นักผลิตโปรเป็นไม่ได้
อืม
ไปกับแม่ขาว โอ้เพื่อนกับหกแม่โหดแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกคนเดียว
ก็บ่ได้สอได้เนี่ย สม เนาะ แบบกระโตกับแบบว่าสมพ่อแม่เขาได้
เป็นอะไร
พ่อแม่เขากับแบบว่าโตแบบเนาะ โตโต
เดือนเก้าสิผูกแขนเพิ่นแล้วก็
จะฮู้บ่เขาว่ากับแม่เลย
วันเกิดพอดี
เขาว่ากับแม่จะฮู้เรื่องใช่ปะ
ตอนนี้ก็เฮ็ดครีมเดย์ลดฝ้ากระจุดด่างดำ
ในใช้ครีม ในใช้ตัวอย่างมีตัวเทสมาใช่ปะนั่นแหละโอ้เนี่ย
ฟังเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพวกนะ
ไม่ได้เห็นหุ่งเลยเนี่ยฮะ
ไปสิได้อยู่พี่น้องเอ้ยรถเก๋งมานี่ตาย
งงเด้ อดใส่ละนี่ นัวกายเหรอวะ มึงเจอทางออกไหมแต่วะ นี่ก็ค่ำเลยนะทุกคน5 โมงแล้ว Hi everyone everything Singapore today tonight มื้อนี้ก็สิไปเยี่ยม ลูกสาวลำลคอนนะตั้งแต่เพิ่นคลอดลูกมายังบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นจักเทื่อมื้อนี้กำลังสิไปหาหมู่แล้วไปเยี่ยมเพิ่นนะ เฮาก็บ่มีหยังไปฝากไปต้อนเพิ่นเพราะว่าบ่ได้เตรียมตัวเด้ เพราะว่าเพิ่นโทรมากระทันหันก็เลยสิไปเยี่ยมเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิไปลงไปอยู่ปักเซ ประมาณอีก 2-3 มื้อว่าซ่านใส่นี่กูแหละ ป้าซื้อรถใหม่มานี่ฮะ ป้ารวยแท้ๆยังว่านั่นเนาะฮักกะซีมีปิ้งไก่แล้วนะเป็น signature ของห้างนะทุกคนอ่ะ ห่อตัวหนึ่งเอาใส่แจ่วนะลูก
โดย
โอ้ปิ้งไก่ไปฝากเป็น signature ของห้างเจขาวแหละเพราะว่าเจขาวขายปิ้งไก่ก็เลยแบบว่าต้องเอาปิ้งไก่ไปฝากคันเอาแนวอื่นไปฝากอ่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดเมื่อคืนก็ตกหมดมือเมื่อวานก็ตกหมดมือเนาะ มึงซื้อเท่าใดดิอีดอก เท่าใด ขายกู35ไว้ กูขี่รถ เอาบอกผัวมึงขายกูเพราะว่ากูขี่รถคันอื่นบ่เป็นรถอีน่ากูขี่บ่เป็น ไว้ ถามมาเด้อ บอกว่าขายให้นั่นเผาขาว เพราะว่าเจ้ขาวก็ขี่รถจักรแนวอื่นบ่เป็นนอกจากรถจักรมีอันนั้นมีเบรกอันนั้นนะ มีตัวเลขนะคันแบบมีของพี่มีคาดกับบ่เป็นอีกนะได้แล้ววะ ปะไม่สาวแก้วสบายดี โอ้ลูกสาวพี่ตะพูนาเป็นไรเป็นไรวะซ่าน นะออกเดินทางนะสิไปหับหมูแล้วก็สิไปลิ่นน้ำเนาะทุกคน เอายังเอ่ยไพ่ ฮะ เรียนผัวให้บ่ซื้อเครื่องแล้วก็มาเสื่องไว้บ่ เห็นหน้าเพิ่นจะโดนเล่อันนี้แต่ก่อนเพิ่นขายก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวโอ้โห เหมือนแต่โดนในล่อขึ้นเนาะ เป็นสาวขึ้นเป็นกอบเป็นกำ อุ้ยมีกระเป๋ากระเป๋าไฮโซ
เอาไปประกันก่อน
ก็รู้ดูแพง
ไปข้างหลังนี่ล่ะ
เปิดเองเปิดแล้ว
ยัง
โอ้ย
มาใช่ล่ะ แหลกเข็มร้อย
เลิศ
เหมือนเดิม
นะเพิ่นก็สวย ไม่ว่าถึง สวยเล็กๆน้อยๆว่าซ่าอ้าวยังไม่ได้เปิดอีกแล้วโอ้ยเมื่อยนะมึงเด้
คือบ่ให้สักนี่
ฮะ
เธอคือบ่มานวดเธอสินวดให้เธอ
มึงเห็นยัง เออมึงกันนวดในก้นเลย
เออ
สวยเนาะไม่ได้เจอนานสีบายดีเห็นจังใด
สบายด
ได้แล้วไปอยู่กรุงกอกกรุงเทพัมาซื้อสาวบ่าวกีเบ
สวัสดีคร บ สื่อบิ๊กเขาใส่สื่อบิ๊กอยู่นะ
ซื้อบิ๊กเหรอบ่
เออ
ตัวล่ำคืออะไรซื้อบิ๊กวะ
แม่น
เพื่อนทักมาแต่ไทยนะทุกคนเพิ่นก็ไปเป็นหมู่เจ้ขาวแหละมาหับเพิ่นแล้วก็สิไปดินลำละครแล้วก็สิไปส่งเครื่องให้เพิ่นเนาะไป ออกเดินทางทุกคน
ที่
คักๆเนาะ ไต่ไฟใต้สิคักใน อีดำ
แม่น
เนาะแบบว่าคือทางขึ้นเสาแบบว่าไปสวนไปยังเกาะ วิวทิวทัศน์งามๆเนาะ
งาม
เพราะว่าจากนี่ไปบ้านลำละครก็อีกประมาณ15กิโลเนาะทุกคนเพราะว่าเขาออกมานี่ก็ประมาณจะกิโลเลย
จ้า ประมาณอยู่ซาว
สาวเพราะว่าประมาณ35กิโลจากเฮือนเจ้ขาวไปเฮือนลำละคร เพราะว่ามือกล้องนี่ก็ลุ่นอยู่ว่าจะดื้อเก่งหรือบ่เก่ง เพราะว่าขับรถกันมากกับเมาส์แต่เรื่องอื่นนะอยากให้เบิ่งหนทางวัดเจ้ขาวล่มลื่นขนาดใด
อืม
ต้องข้ามนะครับทางเข้าไปอย่างเกาะพระธาตุเนาะพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของสวรรณเขตนะนี่ก็เข้ามาแล้วทุกคนมืด
แม่น
ป้าต้องเกือบลงทางแล้วเบ
อืม
นางเบพอบอกเคยมาเจ๊ขาวมันเคยมาแล้วเด็กเขาทางคอนกรีตเลยเด็
อ๋อ
นี่เด้ กะไฮโซก็รู้ดูแพงอยู่
เออ เออทางนี้บ่ได้ของจีนเนาะทางป่าไป
ทางป่าอุ้ยทำแบบมันมีหมู่บ้านใดเป็นบ้านจัดสรรใดแถวเนี่ยฮะ
อ๋อ
มึงว่าซื้อไหมแถวนี้เป็นบ้านจัดสรรเห็นแบบเขาเห็น
เออน่าอยู่เนาะ
มันถอกมัน น่าอยู่มึงมาอยู่สักกูบ่อยู่นะมึง
บ่ทางนี้หากันสบายทางนี้บัดทางมาเพิ่นยาก
ทั้งออกไปพูดหาคอนกรีตมาได้
โอ
โอ้คอน้กรีตหมด เขาเห็นอ่านเขาทีครั้งหนึ่งนี่ฮะ
อืม
เอา
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่หอดใส่ระบาหนทางแบบนี้กูก็งงเลยบัดนี้ฮะ
อืม
สิไปหอดอยู่บ่ลูกสาวได้ทางออกมาเลย เขาเสร็จจังเลยเนี่ย เขาเสร็จจังเลยบัดนี้
ทางเดียวเนาะ
ทางเดียวคนกินคนเดียวหลีกได้อยู่บ่
หลีกได้อยู่ดอก
โอ้โห
อืม
เฮ็ดจังได้ป้าถ้าเอารถเก๋งมาเนี่ยบ่ได้เลยทุกคนเนี่ย
บ่ได้
บ่ได้แท้ๆพวกเพื่อนสามบัตรสองเขาก็เล่นเห็ดหลายๆเลยนะเนี่ย
ทาง เทนี้มาสะออน
ตัวหักคือว่าเมื่อกี้คือว่าอยากมาอยู่
มาอยู่กับมาอยู่ที่ทางกลางทางบ่อยู่ป่า
เออเขาจะกับเพื่อนสามบัตรสองหลายเลยทางในเนี่ยอุ้ย
อ๋ออีลำอยู่ลำอยู่ที่ไหนวะ
เออมันอยู่กับลูกไป
สัมไปหนนาโอ
กลัวไปห้น้าจ้า อันนี้ก็กลัวไปหน้าฮะทางมืดมืดไฟฟ้ากันเนาะดีแต่ไฟฟ้าถึงได้นี่ฮะบ้านเขาไม่เห็นลายเลยแล้วเนี่ยฮะ
บ่ได้ โอ้ ขี้ตม อันนี้บ่
โบเมนหลังนี่พูมไปกู ล้างข้างในกู อันนี้เขาไม่เห็นใหม่เพราะว่ากูก็ไม่ได้มากกับปีเด็ก
อ่า
อุ้ย
ไปไหน
ไปทางไหนวะ ทางนี้บ่ หรือทางหน้า เอาไปทางหน้าก่อนจังหวะกัน งง
น้องขี้ตมเต็มเลย
เออ ถ้าหลังนี่เขามาเห็ดใหม่เลยเนี่ย
พี่น้องเอ้ยน้องขี้ตมแท้น้องขี้ตมว่านางต้มนะ
เออน้องขี้ตมจักสีไปถึงบ้านนางหรือบ่อยู่วะเนี่ย บ่ เบ
โอ้ ผู้คนสำน้องซา
รุ่นสำคัญเด้อรุ่นสำคัญทุกคน โอ้ย
สำน้องซาเลยโอ
สำนอง้ซา
ตายแล้วอืม
เอามันไปบ่ถือได้เนี่ยฮะ โอเมดอะไรได้เนี่ยฮะ
อ่า
ต้องกลับจะได้
เออครับครับ
กลับเอา โบเมนแล้ว หมดแล้วทุกคน
ฮอดแล้วเด้อ
<laughs> จากนางสิอยู่หรือบอกบ่เห็นรถนางนี่ ฮะ
เนาะจะอยู่หรือบ่อยู่ก็ลุ้นกันเนาะ
อืม อ่ะฮักก็มา
ที่ไก่มาก่อน
ฮักก็มาล่นถือเป็นการมาปีหนึ่ง นางบ่อยู่ฮักกะมาเป็นเจ้าของบ้านนางแล้วแหละ
อืม
จังไรถามมีน้องคนหนึ่งอยู่น้ำเด้ แล้วเด้ คือเพื่อนเราเองเนาะ เห็นแล้วแหละ เพื่อนเราเอง ทำน้อยเพิ่นออกไปโดนแล้วทำน้อย เพิ่นออกไปข้างนอกโดนแล้ว
โดย
เอออาจจะมาอยู่น้ำลาวโดนแล้ว
โดนแหละ
เออ
มาซอย ซอยซอยเรียกน้องบ่
เออ ซอยเลี้ยงน้องวะลูก
โดย
เออจะคือดุเถอะลูกจะมาแต่บ้านใด
มาแต่บ้านปะกิน
เออเป็นลูกกันเนี่ยผายจะเป็นลูกสาวหนูหรือสาวอย่างเกาะ
เป็นลูกกาแฟ
ฮะปะแปเออมาอยู่โดนแล้ว
มาอยู่ได้2 เดือนแล้ว
เออ2 เดือนแล้ว มาเพิ่นบ่อยู่นะทุกคน เจ๊ขาวอ้าวปิดห้องเพิ่นแล้วมึงสิเข้าห้องเพิ่นจังได้นะบ่ว่ามึงสิเข้าไปหลักของ เนาะ จังนายเจ้าของบ้านเพิ่นมาเจ้าของห้างบ้านเพิ่นไปนอกเนาะเพื่อนเพิ่นเฮ็ดไปแต่อยู่แต่อยู่เนาะเพิ่นตกแต่งเนาะมอนิโม
เด็กนี่แหละสิได้กะโลแบบนี้แหละอืม
มึงได้กันแล้วนี่ งามได้หลังบ่ใหญ่แต่แบบว่าเข้ามาทางในแล้วอบอุ่นอบอุ่นทุกคนเลยเบิ่งนี่
ก่อนเอากะโลนี้
มันมามาบุกก่อนเจ้าของเขาจะบ่อยู่ นะจังนายเจ้าของเขาจะมาถึงมาคุยกันนะทุกคนยังไม่เห็นหน้าร้านซ้ำ
มันรีครับ
มาแหละมาแหละ
เพื่อนก็มันรีขัดแท้
ป้าผิดทางเด้อฮะ ป้าออกไปทางพูดละกันน่ะนะฮะไม่ใช่ร้านฮะอ่ะคุยหิวแบบน่ะ ฮะ
เอาเครื่องลงข้างหน้า
จะเอมีผู้ชายลืมผู้ถามอ่ะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ตาเอ ผู้สาว
ผู้สาวว่าผู้สาวอินเตอร์วีนภูเจ้าของบ่อยู่ไปเหยียดเทือนนะเมื่อกี้นี่ฮะ
โอ้ยน้ำตาสบายเลย
เออขึ้นได้ลดน้ำหนักไวแท้
ฮะ
ขึ้นลดน้ำหนักไวแท้
รถใช่ปะ
ก็ลดแหละ
โอ้ยยังอ้วน
แต่ก่อนยังอวบจ้ะ
ยังอ้วนอยู่
ไปเบิ่งร้านนะทุกคน
ยังอ้วนอยู่
เออ มึงคือเงินมาบ่ผูกแขนร้านเนี่ยกูเงินอยู่รถ จังมาจะผูกจังมาผูกแขนก็ได้โอ้ยต้น
ใช่
มันก็ได้เอา
น้อย
เงินในบัญชีได้อยู่มันจะไปเติม
เออเขาก็โอนบัญชีอ่ะเนาะ มีอยู่เงินในรถนั่นอยู่
มาดิเบิ่งด้วยใช่ไหมคะเบิ่งไหน
เออต้นน้อยต้นน้อย
ผู้บ่าวผู้บ่าวจ้าผู้บ่าวน้อยจ้า
ผู้ว่าน้อยบ่ทำต้นอยู่บ่เออถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่ได้ทำน้อย
โอ้ยตายใครบ้า
เออ
จะสั่งอยู่เนาะ
จะแพงเนาะ
ไม่ใช่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มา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 เออหากระตื่น
หากระตือนมาลูกไหม
จักเดือนอะไรนี่
เดือนไป
เดือนไป
อืม
ต้นน้อย
เจ้าหน่อยลงไปอยู่ปากเซ่แล้วไปหาเอื้อยอันอะไรแหละ
ไปหาบิ๊กใหญ่ลูกบิ๊กใหญ่ จ้าเอเพิ่นขึ้นรับแท้
หากระตื่นเบิ้งเบิ้งแม่เอาลูกมา
เออเออเออ
อ่ะ
ตั้งแต่คลอดในบาซิมานี่ประมาณ10เทื่อเลยนะ
จักบ่เห็นหอดหนาแม่ค้า
บ่เห็นหน้า
มาลูก บ่เห็นหอดหนาแม่ค้า
เห็นแต่มือเพิ่นผูกแขนมือนั่นแหละก็เห็นนั่นน่ะก็บ่ได้ทักเข้ามาซ้ำ
เออสิเอาหน้า
รู้จ่อยลงหลายเนาะ
จ่อยนะ
เออ
ก็บ่ฮู้นะ
บ่แต่ครับว่าไปนำกันก็ยังแบบบันหนาคนนี้แบบนั่งแบบว่าขนาดนั่งคลอดใหม่ๆจ่อยจ่อยจ้ะอ้าวทืบแน่สิอุ้มหลานเบิ่งสักบาทเบิ่งสิอุ้มเป็นบ่
จ่อยซะบ่ แต่ คอแข็งแล้ว
อุ้มเป็นบ่ซื้อหยังก็
โตโต้
ซื้อโตโต้พ่อซื้อต้นต้น
โตต้น
ตุ๊บ โอ้ อารมณ์ก่อนได้นักผลิตโปรเป็นไม่ได้
ไปกับแม่ขาว โอ้เพื่อนกับหกแม่โหแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกคนเดียว
ก็บ่ได้สอได้เนี่ยโอ้
เห็นหุงแล้ว
โตจะฮู้จักค่ะบ่
เห็นหุงแล้วเนาะลูกเนาะ
เออก็ถือว่าเพิ่นบ่สอได้เนี่ย เจ้าฮู้จักบ่
<laughs> อยากลมแล้ว
เจ้าฮู้จักข่อยซะบ่ ข่อยคือเฮาเห็นเจ้า
เห็นจะอยู่ในท้องนะลูก
บ่ เออ
อยากลมแล้วนะ
ฮู้จักค่ะบ่ <laughs> จ้าเปิดคืนน่ะเนาะ ฟ้าเด็กหน่อยเดินไปคือฟังหูเรื่อง
เลื่อนไปข้อแข็งเลยค่ะนี่ยื่นได้เลย
ยิ้มอีอุ้ยยิ้ม บ่แม่นจะขี่บ่ฮะ ยิ้มไปสิบ่แม่นจะอึบ่ พ่อไปใส่
คลายเตี้ยเลย
พ่อจะไปใส่ นะจะแพงจะแพงนะหูดังเนาะบ่คิดว่าหูดังสิโมเนาะ
โม่บ่
แต่โอเคเลยแหละแบบนี้ฮะ
โอเคเลยเนี่ย
เออ
นี่ เมื่อน้ำอยู่น้ำแม่ขาวเลยไปขายเป็นไก่ซอยเด้อ
ไปขายเป็นการใส่กับว่าเออยิ้มนะเอ้า
ขายดีๆเลยเนาะ
เท่าคือยิ้มบะ ฮะเท่าคือยิ้มบะ กูจักข่อยใช่ปะ กูจักข่อยบ่ จากบายบายนั่นกันเลอะนั่นเนาะกับลูกอย่างเดียวแบบนี้ฮะ เรียกอื่นก็บ่ปันใดเนาะ
คือเขาตอนนี้ก็
ฝึกก่อนตอนนี้เลี้ยงลูกไปก่อน
ไม่รู้ไว้ก่อนแต่ว่า
จากเดือน 2 เดือน 3 เดือนจังว่ามากันใหม่เอ้ยยิ้ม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 
<laughs> ก็ยังคล้ายคือเก่ากลุ่มปิดก็ยังเฮ็ดคือเก่าเดือนเก้าสิผูกแขนเพิ่นแล้วก็
จะฮู้บ่เขาว่ากับแม่เนี่ย
วันเกิดพอดี
บ่เขาว่ากับแม่จะฮู้เรื่องใช่ปะ
ตอนนี้ก็เฮ็ดครีมเดย์ลดฝ้ากระจุดด่างดำ
ในใช้ครีม ในใช้ตัวอย่างมีตัวเทสมาใช่ปะนั่นแหละ เอามาเบิ่งเบิ่งอาชีพใหม่ของนาง
เดี๋ยวให้ใส่เอาไปลองใส่
เอามาลองเทสก็ได้บ่มาเบิ่งก็ได้คันบ่มีตัวเทสหลาย
บ่ บ่ไปเอา
เพราะว่า คันมันนะเขาก็รีวิวไปก่อนดิ
ตัวเทสใส่ไปก่อน
เอาตัวเทสใส่ไปก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดผลงานหากยังบ่ได้ packaging บ่
ได้แล้วแพ็กเกจยังเหลือแต่โลโก้
แพ็กเกจอันยังแต่โลโก้อันนี้ผลงานใหม่ของเพิ่นนะทุกคน
อันนี้คือทากลางเว้น
หากยังบ่ฮู้ ถ้ากลางเวนกันแดดกลางคืนตัวนี้เด้
ไอ้กลางคืนกลางคืน ตัวนี้กันแดด
กันแดดกลางเวนสิลองเบิ่งนี่เนาะ
แต่ว่าถ้าใส่ทั้งกลางคืนกลางเว้นก็ได้บ่ต้องใส่ลายแมนหนาสีนุ่มรู้สึกสองมือแรก
อันนี้เห็นได้ แพงบ่สมมุติว่าตัวอันนั้นบ่แม่นเขาขายนะเขาสิขายแพงบ่
คอยบอกให้เจ้านะคอยให้
บ่สมมุติเขาขายนะสมมุติเขาขายคิดตั้งราคาประมาณนี่หน้าร้านนี่
อันนี้กันแดดนี่ มันลงผิวง่าย
นี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่เพิ่นยิ้มใส่นี่
เบิ่งเสียเอาให้ไหมคะเอาเทสไปเอาในห้องไป
นี่ มันเบิ่งนี
ตาสร้างอะไรเนาะ
่ แต่สั่งเลย
ตาสร้างเนาะ
บ่ย่านเขาจักดีเอ้
ดังโมได้นี่
ฮะดังโมเนาะ
ดังโมได้นี่
หล่อด้วยเนี่ยพ่อบ่ได้ดังโมด่ะ
ดังโมได้นี่
ลูกพอดังโมแล้วหล่อเนาะ อยากกินน้ำบะ
เฮ้ย ดังโม
ดังโม กับประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าจักหน่อยสิผูกแขนให้เพิ่นกันจักหน่อยจักหน่อยไปแหละ แขนโอนอ่ะเนาะฮะ
น้ำในตู้เย็นเปิดเอาเด้อ
โดยนี่เห็นไหม เพิ่นนั่นนะต้องบ่ให้นะเขาอุ้มจะโดนนะคันเด็กน้อยผู้อื่นเขาจะหายเดินหน้าไปจะเพลงเพลงเอง
จบเลยนะ น่าฮัก
สู่กล้องอีกสู่กล้องอีกอ่ะนั่งก็นั่งมานั่ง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 
หักเลย
โอ้ยขอโทษขอโทษไม่อยากยืนละ
คือหน้าเฮาค่ะเดี๋ยวนี้เฮาเป็นแบบอ่อนเนาะแล้วเฮาบ่ได้ใส่หยังเลยแล้วเฮารู้สึกแบบเออใส่แต่ครีมตัวนี้คือจบเลย แต่เก่าเป็นคนที่แบบหน้าแหลหน้าคล้ำ
บ่แม่นเพิ่นอยากอึบ่อันนี้เพิ่นอยากอึบ่
อืม
บ่เขาเป็นนั่นน่ะเออหนัง
ด้วยนะ
ได้
ถ้าเพิ่นบ่สอนนะ
เปิดเอาในตู้เย็นก็ได้มันจึง
โอ้
ได
เย็น
โอ้โอ้เอา
้
เปิด
ขึ้นไปสิบ่เออเอาขึ้นไปขึ้นอ่ะมักขึ้นบ่
นี่ เขาสิเทสให้เบิ่งเด้ออันนี้ค่ะ
บัดต้นนี่ก็ตะกันแดดนี่ขายเท่าใด
กระแดดกระแดดแซนซ่า
จะเจ้ากัน
กันแดดตัวนี้ค่ะตัวเทสคือโรงงานเขาจะส่งมาให้แต่ละส่งมาแต่ว่าเนื้อมันสิให้เบิ่งเนื้อเบิ่งสิเราให้เจ้า ตลาดทั่วไป ตลาดทั่วไป
เออ
บ่ปัง
เออซึมไวนะซึมไวเลย่
บ ถ้าสิให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิเล่าให้เบิ่ง เบิ่งเด้อ เนื้อมันค่ะสมมุติคันเฮาเกลี่ยให้บ่
เออได้กินนมใช่ปะ
กินมาแล้วลูกนะ จุกๆมาแต่หนึ่งแล้ว
หน้าน้อยอีกจะดังดังโมปากเพิ่นกระจับได้ฮะ
<laughs>
ปากแบบข่อยปะ หักดังโมก็ข่อยน่าจะ จักโมงจะนอนนี่ ฮะ
แจ้งบ่ลูก
บะ
เด็กๆวัยรุ่นอเมริกาสิประมาณนี้
จักโมงจะนอน
เอา <laughs> ขอบใจ
แกมาตอน ดนดนมาเถอะหนึ่งดนดนมาเถอะหนึ่งไม่อยากว่าถึง
ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงซื้อได้ใครมาเนาะไก่
อืม
สาธุเฮง
แซ่บ
ก่อนไป
เฮง
FC อยู่ทาง
แซ่บเชโน
ไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศก็
เมืองนอกนะ
มากินปิ้งไก่ห้างได้กับบ่แซ่บของห้างแม่ขาว
แม่นที่สำคัญเพราะว่าใส่เป็นนัวหลายบ่
เขากินแล้วแล้วก็ใส่เป็นนัวลายเนี่ยแล้วก็หนึ่งมากินแล้วเจ็บท้องเข้าห้องน้ำโลด
ที่เหลือเจ็บท้องบ่แม่นดีท็อก
ดีท็อกดีท็อกก็ดีแล้วเขาบ่ต้องซื้อไฟเบอร์
ดีท็อกดี เขาบ่ต้องซื้อดีท็อกไฟเบอร์แบบว่าเสียเงินเพิ่มอีกที่เลยต้องทายเว้าหยอกซื่อๆทุกคน
คัน อยากปิ้งไก่แซ่บเขาต้องหั่นแม่ขาวคันอยากหน้าขาวแล้วต้องครีมคอลล่าไวทานินครีม
อันนี้ ครีมพันละ เลิศอุ้ยทำไมมันเข้ากันเนาะสายาดีท็อกสายาของอากอยคำศรีบิ๊กใหญ่จ้ะ
บ่แต่ว่าแซ่บอีหลีบ่หยอกเราซื้อแซ่บแซ่บ
โอ้ยแบบนี้ร้านแกอุ้มร้านอยู่นี่ร้านอุ้มร้านอยู่นี่อุ้มร้านอยู่
โอ้ยขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
โอเค เอาขึ้นก่อนจังหน่อยยันอันนั้น
มาอุ้มก่อน
นอนจะดีนะ
ฮะ เอาก็นั่งก็เก่งนะ นั่งแบบว่าแต่ก่อนนั่งกับปักกับเต้นถีบแล้วก่อนสิผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็นั่งก็ไปธรรมดาได้หูจักแต่นั่งมันหูจักมือนะนั่งทำอีดมันนั่งกินเฟอเห็ดหนาสลอยใจในห้างเด้
แหล่ๆบ่
ตอนหูจักมือทำอีดทำอ่อได้นั่งก็เห็ดหนาสลอยใจ
แหล่ๆดำๆ
คนอื่นเขาถามอ่ะหูจักแล้วแบบบ่ได้ นางเป็นผู้ใด
สิไปเวียงเนาะแหล่ๆดำๆ
นางจะไปเวียงเลยก็เห็นนางเฮ็ดสลอยอยู่ จากมือนั่นถึงมือนี่กันต้นเติมนะ
โดนได้หลายปีแล้วเด้
ก่อนโควิดแต่ว่าหรือหลังโควิด
ก่อน
ก็เลยสนิทกันมา
อืม
นะสนิทกันมา เออนั่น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 อย่าให้ขาวกว่านี้แต่ผิวนี่กำลังดีนะ
เอ้าคือว่าซั่น
บ่เวลาถ่ายรูปเวลาหยังเลยมันอันนั้นนะ อย่าให้ขาวคือผิวแม่ได้ต้องผิวแบบว่าผิวน้ำผึ้งแบบสิ
พ่อเราผิวน้ำผึ้ง
นี่ผิวแบบอีนี่นี่นี่เห็นนะมันบ่มีฝ้าบ่มีหีบ่มีแตดหยังสวยจ้า ผู้บ่าวฝรั่งเทสฝรั่งมันแบบมึงนี่ เมื่อกี้เนี่ยคุยกับฝรั่ง อุ้ย you ปากหวาน you อะไรดี you handsome เป็นยังไงล่ะกระเทยโอ้แมนอีกแล้วว่ากระเทยแมนโอ้ยอ๋อโตโต้เนาะ เนาะให้กว่านี้ดีกว่าข่าวได้ไงสูงไวๆเด้อสุขภาพแข็งแรงนะ ไงละไปนั่นนะ โอ้
ไปใส่
ร้านยายหนู
ใหญ่เลยไปใส่
ใหญ่เลยหาเงินให้แม่เลยล่ะโอ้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 ไม่ได้เงินข่อยบ่ ไม่ได้เงินข่อยบ่ ฮะ ไม่ได้เงินข่อยสบอโอ้ย เจ้าฮู้เรื่องบ่เขาว่านี่บ่ เจ้าคือฟังข่อยฮู้บ่เนาะใหญ่ไม่ไหวเด้อ
ลมแท้ลม
เนาะ เสอะก็ยังลมข่อย โอ้ โอ้ เนาะก็มาฮอดเลยนะทุกคนตั้งแต่เพิ่นว่าเว้ากันตั้งแต่สิไปเยี่ยมตอนตั้งแต่เพิ่นคลอดสุดท้ายก็บ่ได้ไป ได้มาฮอดแล้วมื้อนี้เนาะ จังได๋ก็ ฮอดแล้วได้เห็นหน้าร้านแล้วเป็นตาแพงตาแพงดังโมเนาะ เป็นตาแพงกว่าแม่เนาะ
ลูกก็ต้องได้แม่แล้วอะเนาะ
บ่ลูกเป็นตาแพงคือพ่อบ่ได้เป็นตาแพงคือแม่นะ
เป็นตะกินคือแม่แล้วอะ
เออเป็นตากินบ่ได้น้องไม่ได้กินแน่นั่นต้องกินพ่อมันแบบซี่เนาะโอ๊ย เนาะ โตโต้
เออเธอตอบ
โตโต้ อ่ะนะทุกคนคลิปนี้ก็ได้ลาก่อนจังได้กฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเด้อให้ได้ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วเนาะ มาหาโตโต้แล้วก็สิมาเรื่อยๆแหละเพราะว่ามายามใดลงทางกูเถื่อนะก็บ่จักได้สิว่านี่นั่งห้ายนะ <laughs> บ่จื้อทางบ่จื้อทาง
มาก็บ่จื้อ
บ่จื้อลง
ป้ามาเถื่อนมาตั้งแต่ดิน
เป็นสิบตั้งแต่ดินยังบ่ปลุกเฮือน
มา
เฮือน
การลงคู่เถื่อนเนาะ
ข้อย
บ๊ายบายนะทุกคนเจอกัน EP หน้าสบายดี